สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินแซ่บโชว์บายนก มื้อนี้ มาบรรยากาศตอนบ่ายแลงๆหน่อยเด้อจ้า มื้อนี้นกสิพามากินอ่า ลูกชิ้นยืนกินประสานแต่มื้อนี้ก็บ่ได้ยืนหรอกจ้านั่งเอา ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ อ่าลูกชิ้นกับน้ำจิ้มนี่ซื้อมาแล้วค่ะบ่บ่ได้เฮ็ดเองแต่ถ้าเฮ็ดเองก็เฮ็ดได้อยู่เพราะว่าเฮ็ดดูแล้ว อันนี้ลองลองเอ่อของเจ้านี่ลองเอามา ชิมเบิ่งจ้ะเป็นรสชาติจั่งใด ก็สิมีนี่ค่ะ ตำปลา สีสันจี๊ดจ๊าดคือเก่า ซื้อมาคือกันจ้ะ มาพี่น้องจ๋ามากินกันเลยจ้ะบัดนี้ ลองชิมดู อืม อร่อยไหมจ้ะแซ่บ อืม อืม ใช้ได้ ผักก็สิมีกะหล่ำจ้ะแตงกวา ฟิน ต้นหอม กินเป็นต้นแบบนี้จ้ะแซ่บ ลูกชิ้นจะออกแบบ นิ่มๆนะ เขาก็ลูกเก่าก็แบบน้ำจิ้ม หอมป้อม มื้อนี้บรรยากาศก็ร้อนๆหรอกพี่น้อง เอาๆมา ตำปลา อืม จับจิจัด บ่พ้นมือคือเก่า ถือว่าผ่านอยู่จ้ะร้านนี้ ลูกสาว นั่งเชียร์อยู่ข้าง เข้ากันกับต้นหอม มันเข้า ตั้งว่ารถติด มันไปเรืออบตกันนะจ๊ะ บ่ได้กลับนำเพิ่น อืม กระเทียมโทนดอง บ่ได้ยืนกินหรอกจ้ะนั่งกิน บ่ถนัด บ่ถนัดยืน อืม น้ำจิ้มเข้ากันเข้ากันกับลูกชิ้นอืมน้ำจิ้มออกแบบบ่เผ็ดบ่เผ็ดโดดจ้ะ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานครบทุกรสอยู่ตำปลาจักหน่อยตำปลาตำปลาก็แซ่บซวงครับโอเคลูกสาวให้กำลังใจข้างๆ ไปแล้วค่ะ อิ่ม เดี๋ยวสิกินต่ออยู่ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ